สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวปรางทองเกตเพ็งตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ซึ่งข้อดีของการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ก็คือ มันช่วยในเรื่องของเราไม่ต้องเอาเศษอาหารจากครัวเรือนไปทิ้ง อย่างบางบ้านที่เอาเศษอาหารสาดทิ้งแล้วมีไก่มีหมูมีหมามาเขี่ยอย่างเงี้ยทำให้ พื้นที่ที่เราอยู่อ่ะมันสกปรกแต่ว่าถ้าเรามีทำถังขยะเปียกนะคะมันจะช่วยเรื่องของหนึ่งเราได้ปุ๋ยได้ประโยชน์จากการได้ปุ๋ย เพราะว่าสารอาหารที่เราหมักไว้อ่ะเราสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะคะในการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้ผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวขอให้ผู้ช่วยเราแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออนงนาถดงบังค่ะ ผู้อำนวยการกองคลังค่ะ มาเป็นผู้ช่วย
ค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์นะคะว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการทำถังขยะเปียกนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์แรกเลยขาดไม่ได้เลยก็คือถังขยะนะคะ ซึ่งถังขยะเราต้องการให้มีหูล็อกตรงนี้ได้นะคะ กัน หมาแมวมาเปิดนะคะ แล้วก็ เราจะได้ถังขยะแบบนี้มานะคะ ซึ่งยังไม่ได้เจาะแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นถังขยะปิดแล้วค่ะเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ตัดนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาตัดให้ดูเนาะเพราะว่าการตัดมันจะลำบากมาก อันนี้เราจะใช้เลื่อยในการตัดนะคะ ตัดออกนะคะให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแล้วก็อีกอันนึงก็คือจอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำถังขยะเปียกกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือก ทำเลในการทำถังขยะเปียกนะคะ ซึ่งถังขยะเปียกเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้ว เวลาเราย้ายถังขยะนะคะ เราจะต้องการให้มันเป็นปุ๋ย เราก็เลือกทำเลที่แบบว่า ติดกับ บริเวณต้นไม้ที่เราปลูกก็ได้ค่ะ อันนี้จะดีมากเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เลือกทำเลตรงนี้นะคะ ห่างไกลหน่อยเนาะจากอาคารนะคะเป็นบริเวณที่เราเลือกที่จะขุดเพื่อที่จะฝังถังขยะเปียกนะคะ อันนี้แข็งมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้เราจะต้องทำขนาดให้เท่ากับ ตัวถังนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราฝังถังลงไปอ่ะคือให้ใหญ่กว่าตัวถัง พอประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำแน่นเกินไปเนาะเพราะเวลาเราดึงถังขึ้นมา เวลามันเต็มมันจะง่ายต่อการดึงถังขึ้นมานะคะ ประมาณกี่ให้มันโผล่ขึ้นมาน่ะ หลังจากที่เราขุดหลุมได้พอประมาณแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวถัง ฝังลงไปนะคะ ให้ครึ่งนึง อย่างนี้นะคะ นี่ให้พอประมาณนะคะ ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะฝังนะคะ อันที่จริงอ่ะเราต้องใส่ขี้เถ้าลงไปก่อน แต่วันนี้เราหาขี้เถ้าไม่ได้นะคะ เราก็จะเอาอย่างนี้แหละ ฝังลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดิน กลบนะคะ ให้ถังโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเวลาเราจะยกเปลี่ยน ถ้ามันเต็มเราจะยกไปเปลี่ยนเงี้ยมันจะยกง่ายค่ะ แต่ถ้าเราฝังมิดลงไปอย่างเงี้ยมันจะ ลำบากในการยกขึ้นมา เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลบนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเราฝังเสร็จแล้วมันจะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ คือมันจะแน่นพอประมาณเนาะแล้วก็ เราก็เอาพวกเศษอาหารนะคะ ผักผลไม้ที่เราไม่สามารถที่จะกำจัดทิ้งเหมือนพวกขยะมูลฝอยขยะทั่วไปนะคะ เราเอามาทิ้งในนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าอยากจะเพิ่มการย่อยสลายก็คือใส่ EM เนาะ EM มาเทใส่ มันจะช่วยในเรื่องของกลิ่นด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ ฝาปิดเราจะมีการล็อกนะคะ เพราะว่ากันพวกหมามาคุยนะคะหมาแมวมาคุย อันนี้ก็จะล็อกได้นะคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ถังขยะ เปียกลดโลกร้อนนะคะ
ถังขยะทำได้ง่าย ๆ ด้วยมือเราค่ะ ทุก
ท่านี้ สำหรับการสาธิตการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะก็ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ยังไงพวกเราก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ